กคิ้วมีกี่แบบแล้วคิ้วแบบไหนเหมาะกับใครเรามาฟังคลิปนี้กันนะคะคิ้วแบบที่1คิ้วสไลด์จะเป็นการระบายคิ้วให้เหมือนกับการเขียนคิ้วด้วยดินสอดังนั้นลูกค้าทําคิ้วแบบนี้แล้วแทบไม่ต้องเขียนคิ้วเลยค่ะคิ้วแบบที่2คิ้ว6มิติจะเป็นการสักเรียนแบบขนคิ้วจริงทําให้เหมือนกับมีขนคิ้วที่ดูฟูดูหนามากขึ้นแต่คิ้วแบบนี้ถ้าลูกค้าจะแต่งหน้ายังจะต้องเขียนคิ้วเพิ่มอยู่นะคะคิ้วแบบที่3คิ้ว6มิติผสมในช่วงหัวคิ้วเราจะทําการสักคิ้ววไปจนถึงงหาคิ้ เราจะทําการระบายด้วยเทคนิคของคิ้วสไลด์เหมาะกับคนที่มีขนคิ้วเฉพาะช่วงหัวคิ้วแล้วหางคิ้วไม่มีขนเลยค่ะคิ้วแบบที่4คิ้วแบบแฮสโตเป็นการสักเสมือนขนคิ้วจริงเหมือนกันแต่จะมีเทคนิคในการทํามีลวดลายที่แตกต่างออกไปลวดลายเนี่ยจะมีความพิ้วกว่าแล้วก็ฟูกว่าคิ้วแบบ6มิติหลังทําสามารถโดนน้าได้ทันทีแต่คิ้ว6มิติหลังทําจะต้องงดโดนน้ํา7วันค่ะ คิ้วแบบที่5คิ้วแบบเรียลลิสติกเหมาะกับคนที่ขนคิ้วบางมากๆจะใช้เทคนิคในการทำเหมือนกับคิ้วแฮสโปกซึ่งหลังทำโดนน้ำได้เลยแต่เราจะเพิ่มรายละเอียดเพิ่มดีเทลที่มากกว่าเพื่อความเสมือนจริงของขนคิ้วที่มากกว่าเพราะว่าเรามีขนคิ้วน้อยดังนั้นถ้าใครที่ขนคิ้วบางมากๆแนะนําทำคิ้วแบบเรียลลิสติกนะคะตอนนี้รู้แล้วว่าเราเหมาะกับคิ้วแบบไหนใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมสอบถามได้นะคะแล้วเจอกันใหม่กับครูฟ้าคิ้วอาร์ได้ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย